ครับตอนนี้นิกกี้กำลังคัดเลือกลูก อินทผลัมที่ ที่ผสมเกสรไม่ติดแล้วก็ ลูกที่ไม่สมบูรณ์ เนี่ยลูกลูกแบบนี้ที่ไม่สมบูรณ์หรือว่า ลูกที่มันอยู่ติดกันมากเกินไปก็จะเอาออกนะฮะให้มันมีช่องไฟ อย่างนี้เราก็จะเอาออก เพื่อให้ลูกมันใหญ่ เดี๋ยวไปซุ่มดูนิกกี้ที่ว่าทำเป็นไหม ทำเป็นไหมครับเลือกเป็นไหมครับนิกกี้ครับ
อันนี้ครับลูกอันอัน
นี่ระวังหนามนะ
อันนี้ลูกที่ติดกันครับ
ไหน ไหนไหนครับไหนครับ
อันนี้ลูกที่ไม่ติดครับนี่ไม่ติดครับนี่ไม่ติดครับ
อันนี้ไม่ติดใช่ไหมอันนี้ติดไหม
ไม่ติดครับ
อันนี้ติดแต่ไม่สมบูรณ์นี่ อันนี้ติดลูกกลมๆนี่ติดนะครับแต่ไม่สมบูรณ์
ครับ ใช่ครับ
เพราะลูกเล็กกว่าเพื่อนใช่ไหมถ้าเป็นกีบคล้ายๆเต้านมอย่างนี้ไม่ติดเนาะ
ครับ
โอเคอย่างนี้ไม่ติดเอาออกใช่ไหมครับนิกกี้
ครับ
เดี๋ยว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 น้ำเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อตัด น้ำน้ำน้ำแหลมมาก เดี๋ยวนะครับ อืมโดนเข้าไปละเลือดเลยลูกเอ้ย อ่ะไหนลองเลือกให้พ่อดูที่หนูหนูเลือกเป็นไหม
อัน
คัดออกมา
อันนี้ไม่ติดคือแบบ
คัดลูกที่ไม่ติดผสมเกสรไม่ติดลูกแบบไหนครับ
คือที่ เนี่ย มันใหญ่มันใหญ่ลูกใหญ่แต่ไม่ติดครับ
ไหนฮะอ๋อโอเคเหมือนเต้านมเป็นแฉกๆเนาะ
แล้วก็เด็ดออกมาแล้วแล้วมันก็จะแตกได้ครับแตกจากกันได้ครับ
อ๋อเด็ดออกมา โอเค อ่ามันแตกปล่อยมันแตกเสียหายจนมันไม่เอาเราไม่เอาแล้วโอเคแล้วไหนอีกครับอันไหนลูกไม่สมบูรณ์ครับติดแต่ไม่สมบูรณ์ อุ้ยหนามเว้ย หัวเจาะเลยเว้ย เดี๋ยว โอเคอันไหนครับไหนเลือกให้ดูอันนี้ไม่สมบูรณ์ใช่ไหม
ครับ ลูก ครับเราต้องปิด
เอ่อติด
แล้วมันติดต่อมันแต่ไม่สมบูรณ์
ติดแต่ไม่สมบูรณ์นะครับโอเค
ลูกเล็กกว่าเป็นเป็นน้องครับ
อ๋อเป็นน้องเป็นน้องเพื่อนใช่ไหม
ใช่
เป็นเมื่อถ้าน้องเป็นน้องเพื่อนในแถวในกิ่งในก้านก็คือเราต้องเอาออกใช่ไหม
ลูกบางอันที่จะใหญ่กว่าอันอันหลังก็มีครับ
อ๋อมันตามไม่ทัน
ใช่ครับ
ตามเขาไม่ทันยังไงก็ไม่โตใช่ไหม
ครับ
ถูกต้องไหมโอ้โหนิกกี้ทำไมบ้วนน้ำลายตลอดเลย
เพราะกินเด็กทุกครั้งครับ
โอ้โหเพราะกินเด็กเอาอีกแล้วกินเด็กอีกแล้ว เลิกกินเด็กเถอะ
จากเหมือนเลื่อนครับ
โอเคเอาเอาค่อยๆเด็ดนะครับอย่าให้ก้านมันฉีกนะค่อยๆบิดบิดไปบิดมา โอเคบิดไปบิดมานะครับ เนี่ยก้านบิดแล้วอย่างนี้ไม่ไม่ได้นะก้านช้ำนะ อันนี้มันปลายก้านไม่เป็นไร ทำไมมันไม่ขาดสักทีล่ะ
มันเหนียว
โอ้โหอย่างนี้อย่างนี้นานเห็นไหมเสียหายลูกอื่นเสียหายเลย
ก็ก็มันเหนียวอะพอมา
มันไม่ใช่ไงครับ มันต้องบิดได้สินี่นี่นี่วิธีการบิด อือหือมันขาดแล้วโอเค ไม่เป็นไรปลายก้าน
เหนียว
ปลายช่อโอเคอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยยังเยอะเลยนี่นี่ลูกนี้ ลูกนี้ไม่สมบูรณ์ตามเพื่อนไม่ทันเอาออกค่อยๆค่อยๆเก็บครับ หมุนไปหมุนมาอ่าค่อยๆนะครับ ลูกใหญ่เอาไว้เนี่ยเนี่ยก้านนี้หลายหลาย หลายตัวเลยที่ไม่ติดเอาออกซะ
อันไหนมั่ง
นี่ไงมองไม่เห็นเหรอ เออเหมือนเต้านมอ่ะเป็นแฉกๆไม่ติดค่อยๆค่อยๆเด็ดระวังก้านช้ำ เนี่ยก้านฉีกยังไม่ได้ไม่ผ่านนะทำงานแบบนี้ไม่ผ่านนะ ปล่อยให้ก้านฉีกแบบนี้มันช้ำเข้าใจป่ะ
แล้วมันกินเด็ก
เอาใหม่ทำใหม่ทำให้เป็น
แล้วมันกินเด็กทุกครั้ง
ฮะ
แล้วมันกินเด็กทุกครั้ง
เพราะมันกินเด็กถึงทุกครั้งมันถึงเป็นอย่างนี้ไงก้านฉีกหมดนี่นี่นี่ นี่พ่อทำให้ดูบิดอย่างนี้ บิดอย่างนี้ดูสิครับ หมุนไปหมุนมาอย่างนี้ มือต้องจับตรงนี้ด้วยพ่อไม่มีมือจับนี่เห็นไหมมันก็ออกแล้วง่ายๆเห็นไหมเห็นไหม นี่อันนี้ไม่ติดเนาะ อ้าวเอาใหม่ที่ลองใหม่ที่
ในลูกที่แก่ครับ
อ่ะลูกยังไม่แก่ยังไม่มีแก่เอาโอเคคัดออกอีกลูกไม่สมบูรณ์ยังอยู่เยอะเลยเนี่ย
เนี่ยลูกที่แก่
ฮะ
ลูกที่แก่
ไม่แก่ยังไม่แก่หรอก
นี่
อ๋อมันแห้งมันแห้งโอเคเอาออก มันแห้งตายเอาออกไปเลย
เราตัด
ลูกมันเสียไปแล้ว
ลูกนี้มันติดกันครับเราถอดไม่ได้ครับแล้วเรา
อ่าไม่ได้ก็เอาออกก่อนสิเอาลูกลูกติดกันเนี่ยเอาออกไปให้หมดเลยไม่เอาไว้เออใช่
ลูกที่
เราต้องทำให้มันเกิดช่องว่างนะ
ลูกติดไอ้ลูกที่ติดมัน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 เบียดกัน
เนี่ยเนี่ยมันเบียดกันเอาออกไปเนี่ยเนี่ยมันทำให้ไม่สมบูรณ์เนี่ย
มันเตะกันเว้ยมึงมึงไทยบ้วยไปไส้จน
ใช่ อืมเนี่ยมึงต้องออกไปไกลๆแล้วโว้ย
โอ้ยกูปวดหัวกูนอนไม่ไหว
เออ
โอ้ยกูทำเหี่ยวแล้ว
เนี่ย หามเหี่ยวอีกแล้วโอ้ย อ่ะนี่ เอาออกไปอย่างนี้ลูก
ไม่เจอลูกไม่ติดอยู่ข้างหลังนะ
โอเคอ่ะนี่อย่างนี้นะ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเราต้องปีออกนะปีออกเพื่อให้มันเกิดความช่องว่าง ลูกมันจะได้ใหญ่สมบูรณ์ลูกอื่นๆนะลูก
เนี่ยลูกไม่ติด
มันก็จะเป็นอินทผลัมที่มีผลเกรด เอ นะ
อันนี้ติดไหมเนี่ย
สมบูรณ์
ไม่ติดไหม
หืม
เนี่ย
ติดกันเอาทีละช่อเลือกไปเลือกไปทีละอันทีละก้านเนี่ยทำทีละก้านเนี่ยอย่างเงี้ยเบียดกันเนี่ยเอาออกเอาเม็ดนี้ออก เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเลือกลูกเล็กที่สุดออกหนึ่งเม็ด ค่อยๆค่อยๆหมุนไปหมุนมาเอออย่างนั้นนะลูก
เหนียว
โอ้ไม่เหนียวหรอกหมุนอีกหมุนอีก ก็จะออกอยู่แล้วนะ
ทำไมลมเย็น
เอออย่างนั้นอย่างนั้น
ทำไมลมเย็นจังเลยอ่ะ
ก็ฝนจะตกมั้ง เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้ไม่สมบูรณ์เห็นไหมตามตามเพื่อนไม่ทันเนี่ยเอาออกเลยเนี่ย
สามลูก
เห็นไหมหนึ่งลูกเนี่ยสองลูกนี่พวกนี้ตามเพื่อนไม่ทันแล้วเอาออกเลยลูกอ่ะ
นับลูกที่ไม่นี่ลูกติดจะต่อเล็ก
ค่อยๆทำที่ หืม
เล็กที่สุด
นะ
เล็กที่สุดในโลก
เออใช่ใช่เอาออกเลยลูกอ่ะไม่สมบูรณ์
เล็กที่สุดจะ
ไหนดูดิ โอเคอ่าตามเพื่อนไม่ทันแล้วล่ะ อ่ะวิ่งตามเพื่อนไม่ทันไม่เอาลูก
พวก พวกพี่พวกพี่เขากินกันหมดเหลือแต่น้อง
ใช่ พวกพี่เขาแย่งอาหารกินหมดปล่อยไว้ก็แค่แกน เป็นทัวถ่วงเป็นภาระเปล่าๆลูก อันไหนมันเป็นภาระเราจะไม่เอาไว้อย่างเงี้ยมันเยอะเกินไปในก้านเดียวกันตัดออกไปเลยทั้งก้านไม่ต้องเสียดายลูก นี่อย่างนี้
มันหนาวอ่ะมันหนาวจนผมทำงานไม่ไหวต้องไปซ่อนข้างล่างอินทผลัม
นี่ไง นี่อีกเนี่ยเอาสิยังไม่หมดเลย
นับลูกไม่ติด
เออนั่นน่ะลูกไม่ติดเอาออกมาดิ ไหนไม่ติดโอเคอันนี้มันหักครึ่งแล้วใช่ไหม
ใช่ครับมันจะหัก
เอาออกมาครึ่งเดียวเหลือครึ่งนึง เออมันมีสองเต้า
อันนี้มันเบียด
บางลูกมันมีสามเต้า
อันนี้มันอันนี้อันนี้มันบังต้องเอาออก
อ่าอ่าอ่าเอาออกไป เออให้มันเกิดช่องว่างลูกให้เกิดช่องว่างเขาเรียกว่าช่องไฟช่องว่าง
มันไม่ออก
อ่าแต่ละลูกมันถึงจะโตไหนอ่ะ
บางลูกมันก็เหนียวบางลูกนี่ต้องนี่ต้อง
เนี่ยนิกบิดไม่ไม่ไม่ตรงเองนะลูก บิดให้ตรงๆเลยลูกอ่ะ
พอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยลูกนี้ไม่ติดเห็นไหมเห็นไหม
มันจะมีสามเต้า
อืมเนี่ยลูกนี้ไม่ติดเอาเอาออกสิ
นี่ลูกติดไหม
ลูกติดแต่ไม่สมบูรณ์ก็มีเนี่ยเนี่ยลูกติดแต่ไม่สมบูรณ์เนี่ยแคะแกนเนี่ยเอาออก
อันนี้ลูกไม่ติดแป๊บนึงแป๊บนึงจะลูก
อันนี้ลูกไม่ติดก็เอาออก เอาสิเอาออกสิ
ลูกไม่ติดครับ
เออ
อลูมิเนียม
ไหนไหนลูกไม่ติด
หางเหนียว
ขอดูอีกทีให้ให้ท่านผู้ชมดูอีกทีดิ นี่ใช่ไหม
แบบ
อ่าอ่ามันจะมีเหมือนคล้ายๆเต้านมเนาะ โอเคอ่ะ
น่าจะมีแบบหนึ่งเต้าที่เล็กกว่าเพื่อน
เอออ่าค่อยๆทำไปอ่าอันนี้ติดกันเอาออกหนึ่งเมตร อ่าโอเค พอแล้วลูกพอแล้วเอาปลายแถวอย่าไปเอาออกนะถ้ามันสมบูรณ์ก็อย่าไปเอาออก ลูกมันใหญ่อ่ะ
แต่มันกิน ถ้าลุงกินเด็กน้อยสุด ถ้าถ้าเด็ก
มันไม่กินเด็กหรอกหนูแหละกินเด็ก เดี๋ยวพ่อจะกินเด็กมั่งดีไหม
มัน
กินเด็กคนที่พูดเนี่ยโอเคป่ะ
นี่จะหัก
โอเคป่ะ จะพูดทำไมเนี่ยกินเด็กเนี่ยเลิกพูดได้แล้วลูก
ตอนนี้เอานี่เอาอันที่แกะออกมา
หืม
อันที่แกะออกมา
อืม มันตายแล้วลูกกาบมันเอ้าทำงานต่อ โอเคนะ โอเคครับ
ย้ายหลังค่อมแก่ยาย
อืม
ไม่มีใครเลย
ใครยายหลังค่อม
นี่ก็ยายนี่
ค่อยๆทำไปค่อยๆทำไปเดี๋ยวพ่อจะทำทลายนี้นะลูกนะ
ค่อมลง อะไรอ่ะ
นี่พ่อจะทำทลายใหญ่ นะ ต้องรวบต้องใช้เชือกรวบ อีกประมาณเนื้อหนึ่งเดือนเราก็ค่อยมาคัดอีกรอบหนึ่งแล้วก็ห่อทำการห่อ อันนี้เป็นอินทผลัม
พันชิงชิง
กินผลสดนะครับ แต่ต้นนี้ต้นนี้เป็น
ไม่กินสุด
เค แอล วัน เพาะเมล็ด อ่า เค แอล วันใช่ไหมใช่ไหมใช่เนาะ
เป็นหัวหน้าครับ ตัด
เชียงใหม่สามหกแม่โจ้
ตัดผมให้มันหน่อย
ครับ แต่เป็นเป็น เค วัน ที่ปลูกแล้ว อ่าออกเมื่อปีกายนี้ได้ลองชิมแล้วอร่อยมากครับ เออต้นนี้ไม่กลายพันธุ์โชคดีหน่อยไม่กลายพันธุ์ เอ่ออินทผลัมเพาะเม็ดเนี่ยส่วนมากส่วนใหญ่เลยจะกลายพันธุ์นะครับ สิบต้นถ้าเราซื้อมาปลูกเนี่ยจะได้ตัวผู้ตัวเมียสักหนึ่งต้นหรือสองต้นเองนอกนั้นเป็นตัวผู้หมด และ เป็นตัวเมียแล้ว แล้วก็ต้องยังไปไปลุ้นว่ารสชาติจะเหมือนต้นแม่หรือเปล่า ส่วนใหญ่จะไม่เหมือนนะฮะ แต่โชคดีหน่อยผมได้ต้นนี้มา
ต่อตัวผมผมนิกครับผมมีนิกครับ
อ่า กลายพันธุ์ครับครับ
ไอ้ต้นอินทผลัมต้นเล็กจะมีไม่เยอะเท่าไหร่ครับดูต้นฝั่งนี้มีต้นเล็กครับตัวฝั่งตัวฝั่งนู้นจะมีครับ
ครับ อ๋อครับผม
อินทผลัม
ครับ
เยอะ เยอะ
อ๋อครับผมไอไอต้นนี้พันธุ์อะไรครับ
พัน
โอ้ พันธุ์อะไรวะ เค วัน เค วัน เออ เค วัน
พันเคเลวันครับ
เค แอล วัน
เคเอวันครับ
เชียงใหม่ อืม
เชียงใหม่ครับแล้วอันอันนี้ลูกต้นเล็กครับฝั่งนู้นไม่มีครับตัวฝั่งนู้นผมปลูกต้นใหญ่อย่างเดียว
เออ อ่าอ่าอ่าแต่ แต่ฝั่งต้นตาลที่เราปลูกนั้นเป็นพันธุ์บาฮีนะ บาฮีเพาะเนื้อเยื่อที่ลูกใหญ่ๆแล้วว่าลูกที่พ่อถ่ายรูปลงเฟซเมื่อเช้า
ทำไมมันไม่เหมือนกันน่ะ
ลูกใหญ่มาก ไม่เหมือนอันนั้นเป็นเนื้อเยื่อ เป็นพันธุ์ที่ได้มาจากเนื้อเยื่อแล้วก็ เป็นตัวเมียร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แล้วก็รสชาติเหมือนต้นแม่ เนาะ โอเคครับ
พามาดูเขาพามาดูพามาดูแก้วมัง
อืมๆ พอแล้วลูก